ถึงสนามบินแล้วทุกคน ถึงสนามบินที่ เมืองอาราคาเตอาราคาเต อาลีคานเต้จ้ะเพื่อนๆ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จอยก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนของคืนสุดท้ายที่จอยจะนอนพักที่สเปนนะเพื่อนๆนะ วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับจ้ะ จอยก็พาทุกคน เดินดูบรรยากาศยามค่ำคืนว่านักท่องเที่ยวเขา ทำอะไรกันจ้ะทุกคน
ทุกคน เย็นคักเย็นแน่ นี่จ้ะจอยคิดว่าเหมือนเมืองไทยนะ จอยมาซื้อไอ้ขนมไอ้นี่จ้ะทุกคน จอยก็เลยแบบถ่ายทุกคนให้ดู คนก็ออกมาหากินอาหารกันช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยจ้ะ เย็นๆค่ำๆอย่างเงี้ยคือคนจะเริ่มออกมาหากินมาดื่มเนาะ โรงแรมที่จอยพักอยู่ตรงนู้น
ก่อนจะเดินทางกลับบ้านก็ถ่ายบรรยากาศถนนหนทางนะเพื่อนๆนะ ตอนค่ำๆเย็นๆให้ทุกคนได้ดูจ้ะ จอยชอบจ้ะ จอยอยากจะมาอีกอยู่เพื่อนๆ จะเก็บเงินมา สวยดี มันมีกิจกรรมให้จอยได้ทำเยอะแยะมากมายจ้ะทุกคน มีทั้งปีนเขา มีทั้งเดินดู นู่นดูนั่นดูนี่ มีแบบหาดทรายให้เรา ดูให้เราเล่นอย่างเงี้ย น่าจะนะ แต่ถ้ามาช่วงช่วงหน้าคริสต์มาสเนี่ย อย่างที่จอยบอกนั่นแหละจ้ะทุกคน อากาศมันจะหนาวเนาะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวของประเทศสเปนไงทุกคน นะ ก็เหมือนบ้านเราแหละ พอหน้าหนาวก็จะเข้าหน้าหนาวสองสามวัน แต่ที่นี่มันคงไม่สองสามวัน มันก็คงจะหนาวเกือบทุกวันนั่นแหละจ้ะทุกคน ใครจะมาเที่ยวสเปนช่วงนี้ต้องเตรียมแจ็คเก็ตจ้ะทุกคน บรรยากาศสวยเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้ะ งามงาม สวัสดียามเช้าๆจ้ะทุกคน วันนี้ก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านอ่ะทุกคนนะ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน เก็บข้าวเก็บของละ เดี๋ยวก็ไปเช็คเอาท์จ้ะนะ บินก็ประมาณสักสิบโมงกว่าๆแต่ว่าจะออกไปสนามบินเร็วหน่อยไง นะ ก็จะไปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ ก็จะไปหากินอาหารเช้าที่สนามบินเอาจ้ะ ไม่รู้จะกินอะไร วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วจอยเหนื่อยจอยเดินปวดกระดูกกระเดี่ยวเพื่อนๆปวดขา ออกกำลังกายเยอะจ้ะเดินเมื่อวานสนุกจอยชอบจ้ะชอบเดินอยู่ มันปวดมันก็เดี๋ยวก็หายเนาะ ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวน้องแอนก็เตรียมตัวจอยก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วจ้ะนะเก็บสัมภาระ ไม่ลืมอะไรนะ
โอ้ย ขนาด เจ็ดโมงจะครึ่งแล้วเพื่อนๆ ก็ยังไม่สว่างเลย หนาวหนาวเย็นระเยือก ช่วงนี้ อ๋อพระจันทร์ก็เต็มเต็มดวงจ้ะ
รถแท็กซี่ที่จองไว้ก็มารับที่โรงแรมแล้วจ้ะทุกคนกำลังเดินทางไปสนามบิน น้องแอนเป็นคนจองนะเพื่อนๆนะ จองทั้ง โรงแรม จองทั้งรถแท็กซี่นะ book ทุกอย่างนะ book ทุกอย่างทั้งตั๋วเครื่องบินทุกอย่าง ใช้จ่ายในอาหารการกินให้จอยจ้ะแต่จอยก็เอาเงินมามาแชร์กับลูกด้วยแหละจ้ะนะ ผลัดกันเอาจ้ะแต่น้องแอนบอกว่าไม่เป็นไรแม่ เนาะเขาก็จะจ่ายให้ทุกอย่างจะกินอะไรอะไรเงี้ยนางก็พยายามเก็บเงินพาแม่มาเซอร์ไพรส์ นางก็อยากให้พ่อมาด้วยจ้ะทุกคน แต่ว่าพ่อยังไม่พร้อมที่จะขึ้นเครื่องบินจ้ะ
ถึงสนามบินแล้วทุกคน ถึงสนามบินที่ เมืองอาราคาเตอาราคาเต อาลีคานเต้จ้ะเพื่อนๆ สวยมากเลย คนก็แน่นแน่น ทุกคนไปหา ที่นั่ง ซื้อพวกแซนด์วิชมากิน รอขึ้นเครื่องจ้ะ หนาวตื่นเช้ามาหนาวหนาว ที่สเปนน่ะ กลางคืนก็หนาว เห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าจะกลับมาร้อนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสององศาจ้ะ ดูทุกคน มา เบอร์เกอร์คิง บรรยากาศข้างนอก
ก็ถึงเวลาจะบินแล้วจ้ะทุกคน ก็นั่งรอกันอยู่บนเครื่องนี่จ้ะ ผู้โดยสารกำลังขึ้น ใจหายนะเพื่อนๆนะบางทีเรามาอย่างเงี้ยเราก็แบบเราชอบมันจะมีความผูกพันไงทีเนี้ย จอยเป็นคนที่แบบว่าชอบไปประเทศต่างๆนะ ถ้ามีโอกาสจอยก็อยากจะไปอะจ้ะทุกคน มันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่คล้ายๆเมืองไทยบางสิ่งบางอย่างอะจ้ะ มันเลยทำให้จอยอะอยากอยู่ต่อเพื่อนๆ แต่ว่าจอยก็ไม่สามารถที่จะอยู่นานได้เนาะ ต่างคนก็ต้องต่างกลับไปทำงานจะเก็บเงินแล้วค่อยมาใหม่ ถ้ามางวดหน้าเนาะ จอยพยายามจะชวนพี่แอนดี้มาด้วยจ้ะ อยากให้พี่แอนดี้แบบหายป่วยไวๆ สามารถขึ้นเครื่องบินได้ เพราะนางไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ไงเพื่อนๆ นางยังมีอาการป่วยของนางอะ เดี๋ยวเผื่อกำเริบขึ้นมาเนี่ยมันจะแย่จ้ะ เพราะแล้วนางเป็นคนที่กลัวการขึ้นเครื่องบินมาก ถึงมากที่สุดยิ่งมาป่วยเป็นโรคอย่างนี้ด้วยนะ ยิ่งกลัวกันกลัวกันไปใหญ่อะจ้ะ และไม่ชอบอยู่ในฝูงชนเยอะๆนะ ถ้าว่าคนเยอะๆนี่นางก็จะมีอาการ เขาเรียกว่า panic attack อะจ้ะทุกคนเนาะ รอให้นางพร้อมเมื่อไหร่แล้วจอยค่อยพามาเนาะ นี่จ้ะบรรยากาศเมืองสเปนอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ต้นไม้ไม่ค่อยมีอันนี้แหละที่จอยแบบว่ามันสวยก็สวยสวยไปอีกแบบอะจ้ะทุกคนเนาะ แต่ละประเทศเขาก็จะมีมุมที่สวยมีเสน่ห์ของเขาแล้วแหละจ้ะนะ จะให้เราเหมือนประเทศทุกประเทศให้เหมือนกันทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนๆมันก็มีความน่าเบื่อสิถ้าเหมือนกันทุกประเทศอะเนาะ มันก็ต้องมีอะไรที่แตกต่างกันไป จอยก็ถ่ายวิวบนเครื่องบินจ้ะนะ ถ่ายให้เห็นอย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้มาถึงอังกฤษแล้วจ้ะ พอถึงอังกฤษปุ๊บเพื่อนๆเอ้ยเมฆเนาะ เมฆนี่หนามากเพื่อนๆจอยจะบอกว่าให้หนาวมากเลยมันจนกระจกอ่ะมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะจ้ะทุกคน นี่จ้ะมาถึงละมาถึงเมืองลีดแล้วจ้ะนะนะสนามบินที่นี่ก็ลีดแบล็กเฟิร์ดนะเพื่อนๆนะ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าสนามบินที่เมืองลีดอะจ้ะนะไม่ไกลจากที่จอยอยู่จ้ะทุกคนนี่จ้ะเครื่องกำลังจะลงเพื่อนๆเห็นไหมเขากำลังกางปีกออกกันอะลมแรงแรงจอยจะบอกไว้ให้ลมแรงคักแล้วแรงแน่ เครื่องบินนี่สั่นสะเทือนแบบมันโต้กับลมอะเพื่อนๆจอยนี่ไม่ชอบเลยนี่จะลงจอดกันแล้วนะเห็นไหมจอยก็ถ่ายทุกช่วงท่าลงมาเลยเนาะถ่ายให้ดูเพื่อนบางคนก็อยากเห็นบางคนไม่อยากเห็นก็ไม่เป็นไรจ้ะเนี่ยจ้ะวิ่งโอ้โหแบบความเร็วอะเพื่อนๆนะของเครื่องบินน่ะน่าจะจอยก็จะเตรียมตัวลงกันจ้ะทีนี้
ถึงละ ทุกคนถึงอังกฤษละ หน้าตา <laughs> ง่วงนอนกันนะ ง่วงนอนรอลงเครื่องเนี่ย อืม คนก็ยืนกันไปแถวเลย โอ้ยถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ ถึงบ้านแล้ว ขนกาแฟที่ว่าทางโรงแรมก็เอาเติมให้เราทุกวันอะมานะ ถึงบ้านแล้วเพื่อนๆหนาวมาก ถึงบ้านก็ปากซีดมาเชียว <laughs> ถึงบ้านแล้ว นี่ เอามาจากโรงแรมจ้ะนะ พวกชา พวกกาแฟอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เราจ่ายเงินเข้าไปแล้วอะเราก็ขนกลับมาไม่เอามาแค่น้ำตาลนั่นแหละจ้ะนะ น้ำตาลไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ของพวกเนี้ยมัน มันดีอันนึงเป็นซองเล็กซองน้อยเพราะว่าอะไรอะไรรู้ไหม จอยจะได้เอาไปทำงานหรือพี่แอนดี้เอาไปทำงานจ้ะ ส่วนนี้ของฝาก ที่จอยซื้อ มาฝากลูกสาวกับสามี ซื้อมาฝากลูกสาวจ้ะนะ พวก อันนี้แหละ พวกไส้กรอกของสเปนนะจะของแท้มาจากเมืองสเปนนะซื้อมาฝากลูกกับสามี รู้อย่างเงี้ย ซื้อมาเพิ่มเพื่อนๆนะ ซื้อมาประมาณนี้ อันนี้ซื้อมาฝากน้องเมลีจ้ะ นี่ของหวาน ซื้อมาฝากน้องเมลี พวกผลไม้จ้ะ พวกสับปะรดมีส้มมีรสส้มรส รสผลไม้จ้ะนะ ของหวานจากสเปนเอามาไว้ฝากน้องเมลี อันนี้ก็ของจอยกับของครอบครัวจ้ะ อันนี้ก็ พี่ทรายน้องเมลีพ่อใหญ่ไม้แคร์กัน แล้วก็อันนี้แหละ ที่ได้มา สนุกเพื่อนๆ ไม่อยากกลับมาหรอก นะไม่อยากกลับมา น้องแอนบอกว่าอยู่ต่ออีกสักคืนไหมอย่างเงี้ยก็อยู่แต่ว่าก็เนาะ เกรงใจลูกกับเพื่อนๆ อืมเกรงใจ จอยเป็นคนขี้เกรงใจลูกเต้าไง เนี่ยได้อันนี้มาเนี่ย ดูสิเขาผสมแป้งอะไรก็ไม่รู้ กันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ อันนี้จะซื้อใน market เนี่ยอันไหน market อันนี้ market ที่ไปเดิน market จอยก็ไปซื้อมาเนี่ยที่ถ่ายให้ดูเนี่ยจ้ะ อันนี้ห้าปห้าห้าจุดสิบยูโรนะนะแพงอยู่ อันนี้อันไหนก็มา market นี่นี่อันนี้ market นี่อันนี้ market ใช่ไหมไหนไม่ใช่มั้งเออนี่อันนี้ market อันนี้ market จ้ะนะ เขาเอาไว้ทำอะไรก็กินกับพวก พาสต้าจ้ะกินกับพวกพาสต้าใส่พิซซ่าอะไรเงี้ยกินกินอย่างนี้ก็ได้จ้ะแบบดิบๆเนี่ยก็เหมือนแหนมดิบบ้านเรานั่นแหละเพื่อนๆแต่ของสเปนนะ ไม่รู้จะซื้ออะไรมาฝากน้องเมลี ขนมที่สเปนก็มีพวกคุกคุกกี้บิสกิตก็เลยซื้อนี่มาให้น้องเมลี มาให้หลานติดไม้ติดมือมาให้หลาน ก็บอกให้น้องไม้เอาเนี่ย ลงไปลอนดอนอันนึง ได้จ้ะ จอยก็มาไอ้นี่ มา ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าจอยมาถึงที่อังกฤษแล้วพี่แอนดี้ก็ทำงานยุ่งข้างนอกเนี่ย ทำเกี่ยวกับไอ้แท้งน้ำของนางอยู่จ้ะ โอเค ทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ บาย